โอ้ตะเพียนครับเฮ้ยแต่ตัวสวยเลยนะตะเพียนเนี่ย อ้าวมาแล้วครับนี่ เริ่มมา เริ่มมาแล้ว เฮ้ยหมอตะกับ ดู นี่ครับ นี่ครับโอ้โห ของเรา ก็สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านครับผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องตกปลาเล็กช่องนี้ครับ วันนี้พวกผมอีกเช่นเคยครับนักกอล์ฟครับผมก็ วันนี้มา เช้าหน่อยครับไม่ถึงกับเช้าหรอกสายแล้วล่ะเจ็ดโมงกว่าๆแล้วก็วันนี้ผมมาลง หมายคลองหกบนครับผมตรงต้นจามจุรีเล็กต้นนี้นะ หมายนี้เป็นหมายที่เคย ถือว่าเธอเคยกินจัดมาก่อนเลยแหละเคยดังมาก่อนหมายเคยดังแล้วช่วงเมื่อกี้ที่ผมไม่ค่อยมาไม่เห็นผมมาเนี่ยผมมาคลิปล่าสุดก็น่าจะประมาณเดือนสองเดือนที่แล้วอ่ะ ตอนนั้นอ่ะผมมาน่ะน้ำมันเยอะครับ พอดีน้ำมันเยอะแล้วน้ำมันไหลแรงแต่ตอนนี้เหมือนน้ำจะลงไป ถ้าดูแล้วก็สักเมตรหนึ่งนะแต่ว่าพวกผักพวกอะไรเนี่ยก็จะเริ่มเยอะแล้ว แล้ววันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าน้ำไหลแรงหรือไหลเบานะแต่ดูจาก น้ำแล้วนะไหลอยู่นะแต่น้ำไม่น่าจะไหลแรงแต่กว่ายี่สิบกรัมน่าจะเอาอยู่ ก็วันนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยครับว่า ผลงานจะเป็นยังไง แอบซุ่มมาดูก่อนแต่ดูจากลักษณะหมายแล้วนะ ก็เหมือนมี รอยน้าๆหลายๆท่านนะมาลงอยู่นะผม คิดว่าน่าจะมีตัว ก็ เดี๋ยววันนี้ เหยื่อ ที่บ่มไว้ หมด ไม่หมดหรอกครับเหลือนิดเดียวเนี่ยเหลือค่อนถัง เดี๋ยววันนี้ จะ ตัว จะเอามามิกรวม ผสมกับเหยื่อนายศ ก็เหยื่อของผมมีประมาณ สองกำมือแล้วก็ นี่ครับ เหยื่อนายศครับผม เหยื่อสูตรปลานิลนะใครสนใจก็ติดต่อนายศได้เลยเพจอ่า เฟซบุ๊ก แกก็จะเป็นอ่ายงยศวิบูลย์ครับผมลองทักเข้าไปถามดูว่า เหยื่อใช้ยังไงแต่ส่วนมากอ่ะ แกะถุงแล้วก็ผสมน้ำตกได้เลย ก็ ของผมวันนี้เอามามิกกับเหยื่อผมก็จะใส่ ครึ่งเดียว ไม่ถึงครึ่งหรอกครับใส่ประมาณนี้ นี่ ก็ สำหรับผมนะ ถ้า แนะนำเป็นเหยื่อสูตรประหยัดกับน้าๆนะครับ เหยื่อนายศถุงหนึ่ง อ่าถุงละสามห้า แล้วก็ซื้อรำสดไปผสมอีกเพราะว่าเหยื่อนายศอ่ะเขาจะมีกลิ่นหอมนวลๆอ่ะอยู่แล้วแล้วก็ซื้อรำสดไปผ่าอีก ก็เหมือนเราก็จะได้อ่าปริมาณเหยื่อที่มากขึ้น ก็ลองดูครับลองลองไล่ดูก็เทคนิคหลายๆท่านก็ น่าจะไม่เหมือนกันของแต่ละคนส่วนตะกร้อ ที่ผมใช้งานก็จะเป็นตะกร้อจิ๋วของนายศอีกเช่นเคยนี่ครับ นี่ตะกร้อจิ๋วนะ ก็ตัวบิดที่ผมใช้ส่วนใหญ่อะผมใช้เป็นเบอร์หนึ่งเลยแต่ของแกก็จะมี ศูนย์จุดแปด กับเบอร์หนึ่ง ถ้าตกปลานิลนะส่วนใหญ่อะก็เบอร์หนึ่งนี่แหละครับกับเบอร์ ศูนย์จุดแปด กำลังดี ก็เดี๋ยวไปล้างมือผสมเหยื่อกันเลยครับเพราะว่า มือมันจะมีกลิ่นพวกครีมพวกอะไรอ่ะถ้านานาทาครีมกันแดดมาให้ล้างมือที่หมายก่อนนะครับค่อย ไปผสมเหยื่อเดี๋ยวไปผสมเหยื่อกันเลยครับ โอ้ดิ่งมาอย่างนี้ตะเพียนอีกแล้วมั้ง เพียนอีกแล้วครับ เฮ้ยตะเพียนก็ตัวสวยอยู่นะ มาแล้ว โอ้กินคันสนั่นตอนนี้ โอ้ย มาแล้วครับนินแต้มแรกโอ้คันนู้นกินคันนู้นกิน สวย เลือกกินนะเมื่อกี้ โอ้ย โอ้โหตะเพียน อยู่ไหมคันนี้อยู่ไหมโอ้ยคันนี้ไม่อยู่ เฮ้ยหลุดโอ้โห โอ้ ดูว่ากินทีละสองสามคันละ เอาไม่ทันแล้วตะเพียนตอนเนี้ย กินจัดตอนเนี้ย อันนี้กินครับ โอ้ นินมาแล้วนินมาแล้ว โอเค อ้าวนินมาแล้วครับนี่ หลังจากเป็นตะเพียนมาพักหนึ่งแล้วนะโอ้โห ดูดูเหงื่อแตก อันนี้เหมือนจะอยู่ มาแล้วครับนินมาแล้วจ้า
เย
นิน้มาแล้วครับนี่ สวยงาม อ๋อนินเริ่มมาครับนินเริ่มมา นี่นินเริ่มมาแล้ว บันเทิงงานเนี้ย อย่างแรงเลยครับเนี่ยคันที่สองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ย โอ้โห สวย นี่ครับโอ้โหตัวนี้กดแรงเลย สวยงาม นี่นี่คันคันริมนะเดี๋ยวได้เก็บปลาตัวนี้ก่อน โอ้วุ่นวายแล้วตอนนี้ คันนี้คันนี้ครับดูดูคันนี้กิน อะไรเนี่ยปลาอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคันแดงกด นินสิครับ โอ้โหนินสิครับ โอ้ยตัวสวย เฮ้ยคันแดงครับคันแดง โอ้ยยังตีเบ็ดไม่เสร็จเลยเนี่ย ตีเบ็ดไม่หมดเลยเนี่ยโอ้โห แดงครับคันแดง โอ้ยเฮ้ยหมอตะกลับ <laughs> ดู หมอตะกลับมาไงเนี่ย ตอนนี้ก็ แปดโมงครึ่งครับโอ้โหถือว่ากินจัดมากนะ โอ้โหกินแบบ ไม่บรรยาบรรยังเลยก็มีทั้งตะเพียนทั้งปลานิลนะยังมากินอยู่แต่ปลานิลอ่ะเริ่มตัวสวยแล้วนะตัวสี่นิ้วแล้วก็นี่ครับสำหรับหมายที่ผมลงก็ประมาณนี้เลยนี่ ครับผมนี่ลงเบ็ดไปนี่ครับ นี่ครับสภาพหมาย นี่ครับ ปั๊บ นี่ครับลมลมจามจุลีนะแต่ลมแดดยังมาลมยังมาไม่ถึงนะยังแดดอยู่ นี่ครับสภาพหมายประมาณนี้เลย นี่ ก็สภาพหมายของหกบนครับเดี๋ยวผมลองมาเช็คเนี่ย จุดนี้อีกที ก็เหมือนมีปลานิลเริ่มมีตัวเข้าแล้วนะ นั่นๆตอดอยู่นะ โอ้ยโอ้โห ตัวสวยครับโอ้โห นี่ ครับโอ้โหตัวสวยๆเลย ปากจะฉีกแล้วนะ วัดแรงไปหน่อย อ๋อนิลเริ่มมาครับนิลเริ่มมา นี่นิลเริ่มมาแล้ว บันเทิงงานเนี้ย อย่างแรงเลยครับเนี่ยคันที่สองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ย โอ้โห สวย นี่ครับโอ้โหตัวนี้กดแรงเลย สวยงาม นี่นี่คันคันริมนะเดี๋ยวได้เก็บปลาตัวนี้ก่อน โอ้วุ่นวายแล้วตอนนี้ คันนี้คันนี้ครับดูดูคันนี้กิน อะไรเนี่ยปลาอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคันแดงกด นิลสิครับ โอ้โหนิลสิครับ โอ้ยตัวสวย เฮ้ยคันแดงครับคันแดง โอ้ยยังตีเบ็ดไม่เสร็จเลยเนี่ย ตีเบ็ดไม่หมดเลยเนี่ยโอ้โห แดงครับคันนี้ อืม โอ้ยเฮ้ยหมอตะกลับ <laughs> ดู หมอตะกลับมาไงเนี่ย ตอนนี้ก็ แปดโมงครึ่งครับโอ้โหถือว่ากินจัดมากนะ โอ้โหกินแบบ ไม่บรรยาบรรยังเลยก็มีทั้งตะเพียนทั้งปลานิลนะยังมากินอยู่แต่ปลานิลอ่ะเริ่มตัวสวยแล้วนะตัวสี่นิ้วแล้วก็นี่ครับสำหรับหมายที่ผมลงก็ประมาณนี้เลยนี่ ครับผมนี่ลงเบ็ดไปนี่ครับ นี่ครับสภาพหมาย นี่ครับ ปั๊บ นี่ครับลมลมจามจุลีนะแต่ลมแดดยังมาลมยังมาไม่ถึงนะยังแดดอยู่ นี่ครับสภาพหมายประมาณนี้เลย นี่ ก็สภาพหมายของหกบนครับเดี๋ยวผมลองมาเช็คเนี่ย จุดนี้อีกที ก็เหมือนมีปลานิลเริ่มมีตัวเข้าแล้วนะ เหมือนคันที่สองฝั่งนู้นจะกินนะครับเดี๋ยวตีคันนี้ไว้ก่อน โอ้ยโอ้โห ตัวสวยครับโอ้โห นี่ ครับโอ้โหตัวสวยๆเลย ปากจะฉีกแล้วเนี่ย วัดแรงไปหน่อย มี เหตุฉุกละหุกครับตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็เก้าโมงครับเดี๋ยว ผมชาร์จแบตกล้องก่อนสักครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงนี้ก็อาจจะหายไปสักพักหนึ่งครับ พอดีเกิดเหตุฉุกละหุกเมื่อเช้าเนี่ยพอมาถึงแล้วเปิดเปิดไว้แล้วลืมดูครับ เปิดไว้แล้วลืมดูโอ้คือปลดเปิดไว้เกือบชั่วโมงนึงอะแบตหมดไปเลย ก็นะครับปลาก็ยังกินเรื่อยๆอยู่นะตอนนี้ยังกินเรื่อยๆอยู่ก็จะมีตะเพียนมีปลานิลตะเพียนปลานิลสลับกันตะเพียนก็ตัวสวยนะเดี๋ยวผมเก็บไว้ให้นานาชมว่าตัวขนาดไหนตะเพียนก็สามนิ้วอยู่นะตะเพียนไม่ใช่ตะเพียนแว้นนะครับปลานิลก็ไม่ใช่ปลานิลแว้นแล้วนะตอนนี้น้ำคลองหกบนรู้สึกว่าจะยุบลงไปแล้วผัก ผักตบพวกอะไรมันเยอะ น่าลุ้นครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยวันนี้ว่าเราจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหน นู่นครับ บาเบ็ดเดี๋ยวร่มมันก็เริ่มจะขยับเข้ามาแล้วครับตอนนี้แต่ตอนนี้ฝั่งที่เราจะนั่งอ่ะมันยังแดดอยู่ ปลากินคันเล็กกับคันเล็กนะครับ โอ้ตัวสวย โอ้ปลานิลมีแต่ตัวสวยๆเลยครับ ดูดู โอ้โห โอ้โหหมอตะกลับ หมอกลับครับโอ้โหตัวยังใหญ่ตัวนี้ มันคันริมนะปลาจะกินนะครับเดี๋ยวไปเช็คก่อน โอ้โหสวย โอ้โห ตัวสวย ดีครับโอ้โห สวยงามเลยอย่างเงี้ย แก้ว คันแดงครับคันแดงเหมือนปลากินเลยเนี่ย กินจริงๆด้วยครับนี่ นี่สายแว้นสายแว้น เหมือนปลากินคันริมครับ เอ็นมาอยู่ใต้กันเลย โอ้โห นี่ครับ โอ้ย สวยงามครับผมว่าแล้วปลากิน เหมือนปลากดขันอย่างแรงเลยครับ โอ้โหมาแล้ว หุ้ยตัวสวยเลยอะ สวยงามครับผม โอ้กดหัวทิ่มเลยเมื่อกี้ ก็ ตอนนี้ก็ประมาณ สิบโมงครึ่งครับอ่าก็ยังกินเรื่อยๆอยู่นะถือว่ายังมีตัวอยู่ก็มีตัวสวยๆตัวไซส์แดดเดียวไซส์อะไรมากินครับก็ถือว่า ไม่เหงานะ ผมมองว่า ปลามันเริ่มจะกลับมากินนะครับปลาตัวสวยหลังจากที่ผมมารอบก่อนอ่ะมันจะเป็นไซส์แว้นซะส่วนใหญ่ แต่รอบเนี้ยถือว่าไซส์สวยนะมากินเนี่ย ก็ผมตก เนี่ยประมาณตั้งแต่ แปดโมงอ่ะแปดโมงกว่าๆเนี่ยผมตกขึ้นมาเนี่ยผมตกมาเนี่ยก็ ก็ยังกินเรื่อยๆนะถ้า ชุดไหนที่มันเงียบอะครับลองเช็คเหยื่อดูเพราะว่าถ้าเราทิ้งไว้สักยี่สิบนาทีเนี่ย สักสิบยี่สิบนาทีเนี่ยเหยื่อเรามันจะหมดครับเพราะว่าผมดูแล้วว่าปลาเล็กอะเยอะพวกปลาตะเพียนหางแดงแล้วก็พวกปลาตะเพียนพวกอ่า ปลาสร้อยปลาขาวสายขาวอะครับจะเยอะอยู่ช่วงเนี้ยเพราะว่า น้ำมันกำลังเริ่มลงครับผมมองว่าถ้าน้ำลงไปกว่านี้อีกหน่อยเนี่ยปลาจะเริ่มกลับมากินอีก ก็ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อสำหรับหมายนี้นะผมว่าร่มรื่นดีนะเนี่ย ร่มไม้เนี่ยร่มนี้มันจะร่มใหญ่หน่อยก็ส่วนมากอะร่มอะมันจะเข้าไปอยู่ ใต้โคนครับเราต้องเอาเบ็ดออกมาตีข้างนอกหน่อย เนี่ยต้องขยับเบ็ดออกมาตีขยับบาเบ็ดออกมาหน่อยนึงเพื่อที่มันจะตีได้เพราะว่าตรงข้างหน้าเนี่ย มันจะเป็นกิ่งไม้นะครับเนี่ย ข้างหน้านี่จะเป็นกิ่งไม้ก็ตอนนี้สิบโมงครึ่งครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อเราลุ้นกันบ่ายๆว่าตอนบ่ายปลาจะกินไหมสำหรับหมายนี้นะ ก็อย่างที่ผมบอกเช่นเคยเพราะว่าเหยื่อผมผมเอามาเอาเหยื่อของนายศมาผสมลำเริ่มเอ้ยลำเพิ่มลำสดนะผสมลำสดเพิ่มไปอีกก็ ก็พอได้ลุ้นครับเนี่ย แต่เมื่อกี้ได้โอ้โห ตัวเป็นโล ช็อกเกอร์ได้ขึ้นมาสองตัวแล้ววันเนี้ย โอ้ถ้าเป็นไอช่อนนะเนื้อแน่นๆเลยนะผมว่า ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับเนี่ยเริ่มเริ่มจะล่มละเริ่มจะมีร่มนั่งละ นี่เหมือนปลากินเลยครับคันนี้ เดี๋ยวไปเช็คคันนี้กันครับหนุนไปนู่นแล้วสายนะ นี่สิครับ อืมหุยตัวสวย เดี๋ยวเช็คคันเล็กก่อน อยู่ไหมเนี่ยคันเล็กเนี่ย อืม ไงครับเป็นไง ไม่ ไง กินทีละสองคันเลยเป็นไงล่ะ สวยงาม ก็ตอนนี้ก็ประมาณ <coughs> เที่ยงห้าสิบแล้วครับ ก็ วันนี้ <coughs> ภารกิจของเราคือ <coughs> มาลองดูว่า <coughs> เหยื่อผสมสำเร็จอะเหยื่อสำเร็จนะครับ เหยื่อถุงละสามสิบห้าบาทกับลำ ถุงหนึ่งยี่สิบบาทก็รวมเป็นห้าสิบห้าบาท กับการตกปลาหมายคลองธรรมชาติ วันนี้นะครับว่าวันนี้เราจะได้ปลามากน้อยแค่ไหน วันนี้ผมมาลองดูนะครับว่าเหยื่อถุงหนึ่งเนี่ยกับลำเนี่ยจะหมดหมดจะได้ปลาแค่ไหน นี่ครับเหยื่อก็ เนี่ย เหยื่อนายศนะครับถุงหนึ่ง วันนี้ผมใช้ไปถุงหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงนิดๆแล้ว สำหรับสภาพหมายนี้ ผม ลองเมื่อเช้าเนี่ยผมลองผสม ให้มันไอ้นี่หน่อยมันแตกตัวไวครับเพราะว่าปลาเล็กมันเยอะผมก็เลยผสมให้มันเหนียวหน่อย เหนียวอาศัยว่าตีแช่ไว้สักพักหนึ่ง ก็ เหยื่อถุงหนึ่ง กับลำอีกถุงหนึ่งลำสดครับเอามาผ่ากันแล้วก็เอามาลองตกดูว่าวันนี้ผลงานจะเป็นยังไงกับเหยื่อ ห้าสิบห้าบาท ก็ เดี๋ยวอีกสักพักผมก็คงต้องเก็บเบ็ดแล้วครับเพราะว่าอ่า ตอนนี้เหยื่อหมดแล้วก็ล้างถังล้างอะไรแล้วเหลือแต่เก็บเบ็ดครับ เดี๋ยวไปลุ้นชุดสุดท้ายกันเนี่ยเหมือนมีอาการนะเนี่ยคันเนี้ย ก็ ตอนนี้ผมก็เก็บเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้บ่ายโมงแล้วตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วล่ะเพราะว่าเหยื่อก็หมดแล้วเป็นที่เรียบร้อยวันนี้มาภารกิจเหยื่อนายศถุงหนึ่งสามสิบห้าบาทแล้วก็ รำสดถุงหนึ่งยี่สิบบาทครับผมก็เป็นห้าสิบห้าบาทเดี๋ยวมาชมผลงานกันว่า ผมจะได้ปลามากน้อยแค่ไหนครับกับคลองหกบนวันนี้โอ้ย ปวดขา เอาเอาขาดขาดขาด นี่ครับโอ้โห ผลงานของเราเดี๋ยวมาชมกัน ชมทางนี้ดีกว่าล่มดี นี่ครับ ก็ อ่านี่เลยสำหรับผลงานของผมวันนี้กับเหยื่อห้าสิบห้าบาทครับผมก็ ถือว่า ได้เยอะพอสมควรนะแล้วก็ปลานิลของหกบนตอนนี้กำลังเริ่มมีตัวสวยๆกินนะครับ เริ่มกินแล้วเพราะว่าน้ำเริ่มลงแล้ว ก็เดี๋ยวยังไง คลิปนี้ผมก็คงต้องลาละครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องตกปลาเล็กช่องนี้ด้วยนะครับผมวันนี้ผมนะก็ไปแล้วครับผมสวัสดีครับผมนี่ครับโอ้โหนี่ผลงานของเรา นี่ สวยงาม อุ้ย นี่ครับ นี่ดู ปลานิลปลาตะเพียนตัวสวยๆเลยครับผม สวยงามเลย